สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวนะครับ2ที่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสีเขียวนะครับ เป็นที่พักโฮมสเตย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางจากบ้านสีเขียวเนี่ยไป แหล่งท่องเที่ยว2ที่ที่ผมจะแนะนำนะครับ อยู่ไม่ไกล ก็จะพาเพื่อนๆไปรับชมนะครับ สิ่งที่สวยงามนะครับ ตอนนี้เมืองกาญก็ติดสถานที่ท่องเที่ยวในอันดับ3นะครับของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางโดยใช้รถเก่านะครับ นิสสันซันนี่ B11 นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรับชมรับดูกันนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็จะถึงถนนเมนหลักนะครับ เส้น 324 ที่จะไปแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ ครับผมตอนนี้เราถึงทางเลี้ยวเข้าวัดถ้ำเขาแหลมนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นภูเขานะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่วัดถ้ำเขาแหลมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศและสถานที่ของวัดถ้ำเขาแหลมนะครับ ว่า มีจุดไหนที่สวยงามนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นของวัดถ้ำเขาแหลมนะครับ ก็ยัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับ จะขึ้นไปดู ด้านบนนะครับ ครับเรามาถึงฐานองค์พระแล้วนะครับ เราอยู่ยอดบนสูงสุดนะครับ ของฐานองค์พระนะครับ คนภาค เหนื่อยนะครับ ขึ้นบันไดหลายขั้นจัด เมืองกาญเรามีอะไรสวยงามเยอะครับ วัดวาอารามสถานที่ท่องเที่ยว มากมายนะครับ ลมข้างบนค่อนข้างแรงนะครับ ลื่นนะครับ นี่ภาพวิวบรรยากาศนะครับ ที่ฐานองค์พระนะครับ อันนี้ใน อำเภอเมืองกาญนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะกราบไหว้นะครับ แล้วก็จะเดินทาง ไปแหล่งท่องเที่ยวที่2ต่อนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ครับผมเดี๋ยว ผมจะให้น้องที่อยู่เมืองกาญนะครับ เป็นคนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ให้แนะนำเรื่อง แม่น้ำสองสีเนี่ย เป็นมาอย่างไงนะครับ แล้วก็ ทำไมถึงเป็นแม่น้ำสองสีได้นะครับ ที่มีชื่อเรียก มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ โอเคครับ
นี่นะครับผมนะฮะแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่นะครับผมนะฮะไหลมาบรรจบกันที่นี่สังเกตได้จาก แม่น้ำทางฝั่งนี้นะฮะจะเป็นสีขุ่นนะฮะทางฝั่งนู้นจะเป็นสีน้ำสีเขียวนะฮะน้ำใสนะฮะไหลมาบรรจบกันที่หน้าเมืองนะครับหน้าเมืองกาญจนบุรีแล้วก็มาบรรจบกันที่หน้าเมืองก็จะเป็นแม่น้ำแม่กลองนี่คือต้นสายของแม่น้ำแม่กลองนะฮะที่ไปทางนู้นนะฮะ
โอเคครับ เพื่อนๆเห็นความสวยงามของเมืองกาญแล้วนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวเมืองกาญกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ